Divine Feminine สำหรับ พลังงานทางจิตวิญญาณสำหรับคลิปนี้เนาะเฉพาะเจาะจงมากๆในเรื่องของพลังงานและจิตวิญญาณ พลังงานหลัก Divine Feminine ใครที่เดินสาย Twin Flame สายคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งคนที่มี Twin Flame แน่นอนบนโลกนี้จะไม่ได้มีทุกคน และทุกคนที่มีพลังงาน Twin Flame มีกระจก Soul Mirror Soul Mirror จะมี ภารกิจทางจิตวิญญาณทุกคน ไม่มีใครที่มี คู่ทางจิตวิญญาณแล้วไม่มีภารกิจทางจิตวิญญาณที่ต้องทำดังนั้นคู่ทางจิตวิญญาณเนี่ยคู่ Twin Flame จะเช็คได้ง่ายๆเลยว่าเรา ได้เข้าสู่เส้นทางของภารกิจทางจิตวิญญาณไหม บางคนก็คืออาจจะคิดว่าเรามี twin นะ มีคู่ทางจิตวิญญาณนะแต่ตัวเราเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของ จิตวิญญาณเลยไม่ได้ทำภารกิจใดๆเลยเพราะภารกิจทางจิตวิญญาณถ้าไม่ทำ ถ้าคุณไม่เข้าเส้นทางนี้คุณไม่มีทางรู้เรื่องของ mirror ที่แท้จริง soul mirror ที่แท้จริง Twin Flame เขาไม่ได้มา เพื่อ แค่รักกัน นั่นคือการเป็น twin ที่แท้จริงดังนั้นคู่ twin จึงไม่ง่ายไม่มีคู่ twin ใดง่ายเขาต้องผ่านบททดสอบ ในเรื่องของพลังงานในเรื่องของจิตวิญญาณเพื่ออะไรเพื่อให้จิตวิญญาณนั้น strong และเหตุของความ strong นั้นมันมีเหตุและผลมันไม่ใช่แบบ ถูกทดสอบให้คุณเข้มแข็งให้คุณแข็งแกร่งให้คุณรักในตัวเอง ให้คุณมั่นใจในตัวเองเนี่ยเพียงเพื่อคุณจะไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่ ทุกอย่างมีเหตุและผลเพราะจักรวาลนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุและผล โลกใบนี้ก็เกิดขึ้นด้วยเหตุและผลไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญดังนั้นคู่ทาง Twin Flame คู่ทางจิตวิญญาณคู่ทางพลังงาน พลังงานทางจิตวิญญาณจะหนักไปที่ Divine Feminine Divine Feminine จะทำงานค่อนข้างหนักโดยเฉพาะในเรื่องของเส้นทางกระบวนการการเยียวยาการรักษา และการรักตัวเองหน้าที่ของ Divine Feminine ที่แท้จริงเนี่ยแทบจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Masculine เลย ไม่ใช่การพยายามไป เข้าใจ Masculine ไม่ใช่การพยายามไป treat masculine หน้าที่เดียวของ Divine Feminine ที่ต้องทำคือ 1 กระบวนการการเยียวยารักษาทางจิตวิญญาณนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะ Divine Feminine เนี่ยบางคู่นะใช้คำว่าบางคู่เท่านั้นไม่ใช่ทุกคู่หรอกมี soul mission ในเรื่องของภารกิจของ ลูกหรือเด็กนั่นหมายความว่าแม่ที่จะมาอุ้มท้องของลูก twin เนี่ย แม่ที่ต้องมาตั้งครรภ์ลูกของ twin เนี่ยเขาต้องเป็นแม่ที่ ผ่านกระบวนการการรักษาเยียวยาแล้ว ไม่ใช่แม่ที่ ยังมีบาดแผลหรือปมทางใจ ดังนั้น Divine Feminine จึงต้องทำงานหนักมากๆ ส่วน Divine Masculine ถ้า Divine Feminine ไม่ตื่นรู้ ไม่ตื่นแจ้ง ไม่มีวันที่ Masculine จะตื่นเช่นกัน แต่เมื่อไหร่ที่ Divine Feminine ตื่นอย่างแท้จริง ตื่นอย่างแท้จริง พลังงานคุณจะไปปลุก Masculine คุณจะไปปลุก Masculine โดยอัตโนมัติ โดยธรรมชาติ นั่นแหละจึงบอกว่า Divine Feminine กับ Twin Flame แท้จริงแล้วเนี่ย แทบไม่ต้องพยายามทำอะไรถ้าเป็นตัวจริงเสียงจริงนะ และถ้า Divine Feminine ตื่นแจ้ง ตื่นแจ้งถึงขั้นแบบเปิดจักระที่7ได้แล้วอะเชื่อมองค์สูงสุดได้แล้วเชื่อมองค์ความรู้หรือแหล่งที่มาแหล่งที่มาพลังงานซอสพลังงานต้นกำเนิด แน่นอนยังไงฝั่งนั้นก็ต้องตื่นถ้าเขาเป็น twin ที่แท้จริงเพราะเขาใช้จิตวิญญาณเดียวกับคุณจิตวิญญาณของคุณกับเขาคือจิตวิญญาณเดียวกันคือครึ่งครึ่ง mirror mirror ดังนั้นเมื่อคุณตื่นแจ้ง twin flame ตัวจริงไม่ว่าเขาจะอยู่ในโคลนตมมากแค่ไหนเขาจะถูกปลุกให้ตื่นเช่นกันแต่ถ้า เราตื่นต้องตื่นจริงนะไม่ใช่หลอกตัวเองว่าเราตื่นจริงแต่ว่า masculine ไม่สามารถตื่นได้เลยไม่สามารถเอะอะออแอะได้เลยแปลว่าเขาไม่ใช่ twin ของคุณที่แท้จริงเขาอาจจะเป็นเพียงคู่กรรมเนาะคู่กรรม เราบอกแล้วว่าหนึ่งคนตื่น พันคนจะตื่นหนึ่งคนตื่นพันคนจะตื่น พลังงานนี้ ต้องการสื่อสารอะไรตั้งใจดูพลังงานความรักเนาะสำหรับพลังงาน มาให้ไพ่ confirm ในสิ่งที่มาสเตอร์บุญพูดเนาะ มาสเตอร์บุญพูดครูบุญพูดอาจารย์บุญพูดก็ ตั้งใจแล้วแหละว่าจะทำอย่างจริงจังจริงๆก็ทำมามาสเตอร์บุญทำเรื่องนี้มา5ปีแล้วเนาะนั่นแหละคือตัวอย่างของเส้นทาง twin ที่แท้จริงจะถูกผลักให้เข้าเส้นทางนี้ก่อนหน้านี้มาสเตอร์บุญเนี่ยไม่ได้มีความไม่เคยไปศึกษาในเรื่องของไพ่ยิปซีเลยไม่เคยไปศึกษาศาสตร์นี้เลยจน มีอยู่พักหนึ่งเนาะ ที่มีในเรื่องของปัญหาความรักทำให้มาสเตอร์บุญเนี่ย ต้องเข้ามาในด้านของไพ่ยิปซีแล้วก็ สนใจและอินด้านนี้เป็นพิเศษ สนใจและอินด้านนี้เป็นพิเศษ จนนี้แหละ จนวันนี้ จนวันนี้แม้แต่มาสเตอร์บุญเนาะผ่านมา 5-6 ปีก็ยังเพิ่งตื่นแบบตื่นแจ้งจริงๆตื่นแจ้งแบบไม่มีการมโนไม่มีการแบบเพ้อเจ้อไม่มีการเข้าข้างตัวเองไพ่ Empress ออกมาไพ่Light Worker นี่คือเส้นทาง Light Worker การทำงานทางด้านพลังงานและจิตวิญญาณที่แท้จริงเส้นทางแห่งการ เยียวยารักษาตัวเอง เห็นไหมพลังงานมายืนยันโดย High Priestess คนที่เข้าใจกระบวนการในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของพลังงาน คนที่จิตวิญญาณลึกมากๆอ่ะทั้งลึกทั้งกว้างจิตวิญญาณทั้งลึกทั้งกว้างทั้ง deep พลังงานหลัก แน่นอน The Empress Divine Feminine พลังงานนี้ยืนยัน High Priestess ออกมากับ Empress คือ Divine Feminine ที่แท้จริง พลังงานนี้ เป็นพลังงานที่ Light Worker แปลว่า ผ่าน Shadow Work มาเรียบร้อยแล้ว ค่ำคืนที่มืดมิดยาวนาน ที่เราเคยได้ยินอะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอัศวินอะไรนะ นึกชื่อไม่ออกอยู่ๆก็นึกชื่อไม่ออกอ่ะที่เขาเรียกว่าค่ำคืนอันมืดมิดอ่ะการทำงานกับเงาตัวเองนั่นแหละนั่นแหละคือเส้นทางของ Divine Feminine ที่แท้จริงคุณต้องรักษาเงาของตัวเองเพื่อที่วันหนึ่งคุณจะกลายเป็น Light Worker กระบวนการแสงเนาะ ทีนี้ Twin Flame เนี่ยถ้าคุณไม่เจอเขาความจริงของ twin ถ้าคุณไม่เจอเขาไม่มีทางเลยที่อยู่ๆคุณจะมาสนใจไพ่ยิปซีที่อยู่ๆคุณจะมาสนใจศาสตร์จิตวิญญาณขั้นลึกที่คุณจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณของความรักเข้าใจเนาะ นั่นแหละเหตุของ Twin Flame คือเขาต้องผลักคุณให้คุณเรียนรู้ความเจ็บปวดให้คุณเรียนรู้ความผิดหวังให้คุณเรียนรู้ของการเคารพตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองและรักตัวเอง เพราะพลังงาน Divine Feminine เนี่ยเขาจะเป็นพลังงานที่ลึกซึ้งมากในเรื่องของจิตวิญญาณ deep มากเวลาเขาเจอ Twin Flame เขาจะเป๋เขาจะไม่เป็นตัวของตัวเองถ้าเขาไม่ผ่านกระบวนการอะไรการรักษาและการเยียวยาDivine Feminine มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วของดวงจิตว่าเขาจะเป็นเพศที่ค่อนข้างเป๋ในเรื่องของความรัก เขาจะค่อนข้างอ่อนไหวแต่เมื่อเขาผ่านกระบวนการการรักษาและการเยียวยาเขาจะกลายเป็น Divine Feminine อย่างสมบูรณ์ นั่นก็คือรักตัวเองเคารพตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองและไม่วิ่งไล่ล่าความรักอีกต่อไป ไม่วิ่งไล่ล่าความรักอีกต่อไป ไพ่ Emperor พลังงานหยางเนาะ อัศวินถ้วยแล้วก็ Devil บอกแล้วค่ำคืนอันมืดมิด <laughs> เขาเรียกอะไรนะ นึกชื่อไม่ออกมันมีคำนึงอะอะไรอะ Night Dark Dark Night of the Soul อ๋อโอเค Dark Night of the Soul ค่ำคืนที่มืดมิดนั่นแหละ พลังงาน Divine Feminine ต้องทำงานกับเงาตัวเองหนักมากพลังงานนี้เพราะว่า Twin Flame เมื่อก่อนเราก็เข้าใจว่าอ๋อ Twin Flame มันต้องมีแต่เรื่องดีๆสิมันต้องแบบว่า clean ทุกด้านสิมันต้องแบบใสสะอาดทุกด้านแต่ความจริงคือ Twin Flame เขาก็ผ่านการเวียนว่ายตายเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ รวมทั้งเราและเขาด้วย เราผ่านประสบการณ์ชีวิตกันทั้งดีทั้งลบทั้งบวก ดังนั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะมีแต่ด้านบวก ที่มีแต่ด้านสว่างถูกต้องไหมดังนั้นเราต้องแยกย้ายกันไปเพื่ออะไร 1. เคลียร์พลังงานจิตวิญญาณ 2. เคลียร์พลังงานกรรมหรือเราจะเรียกว่าชดใช้กรรมก็ได้ เพราะ twin flame เนี่ยจิตวิญญาณเขาลึกมากเขาลึกมาก ทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องลบทั้งเรื่องบวก ที่เขาสะสมมาด้วยกัน ดังนั้นถ้าเกิดไม่เกิดการแยกย้ายกันไปเติบโตหรือไม่แยกย้ายกัน ไม่แยกย้ายกันเนี่ยแน่นอนกรรมของเขาอาจจะกลายมาเป็นกรรมของคุณ กรรมของคุณก็จะไปเป็นกรรมของเขาและมันก็จะสร้างกรรมใหม่กันไปเรื่อยๆ ดังนั้น สำคัญและจำเป็นที่เขาและคุณต้องแยกย้ายกันไปเพื่อชดใช้เศษกรรมเหล่านั้น และพัฒนาและเติบโตทางด้านของพลังงานและจิตวิญญาณ